ให้งานนะ
แห้งแล้วครับ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเซอร์ไพรส์ย่านะคะ โดยการเพ้นน้ำเต้านะคะ จากที่เราปลูกนะคะ ย่านะคะชอบดอกไม้มากๆเลยนะคะ แล้วก็
มามี่แล้วทำ
ชอบ <laughs> น้องอยากทำแล้วนะคะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูอุปกรณ์นะคะ
มามี่
ค่ะนี่ก็คือสีนะคะ สีอะคริลิกทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีที่เอาไว้เพ้นท์บนผ้านะคะ นี่นะคะ มีทุกสีเลยค่ะ
มามี
แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีแปรงนะคะ
่
เป็นแปรง one stroke นะคะ แปรง one stroke ก็จะเป็นเขาเรียกว่า flat brush นะคะ แล้วก็มี
No.
อันนี้มันเก่านะคะ เฟิร์นแบบ มันไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะ เฟิร์นซื้อมาแบบประมาณแปดเจ็ดแปดปี บางอันก็เกินสิบปีนะคะ ก็มีแปรงแบบธรรมดา แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือแปรง flat brush นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
อยาก มาอยากเอาไว้แต่
ไม่อยากเอาไว้เหรอลูก
อือฮะ
อ่า มันมีไหมเนี่ย สีไว้มันไม่ค่อยมีแล้วอะ เอาสีอื่นได้ไหม
And white not much, I think, honey.
อื ม เอาสีชมพูไหม
So we don't make any.
หรือเอาสีฟ้า เอาสีเขียว เอาสีอะไรลูก
เอาสี
A blue.
เอาสีบัว
นี่ไงเยอะๆ เอาสีบลูอ่ะ
บ้าบ้าบอกอะไรอันเนี้ย
อันนี้ อ่ะ อันนี้ของน้องลูก
อันนี้เอาไว้ไหนอะ เขียนได้ยัง
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามีทำให้ดู เดี๋ยวเราจะมาลองพื้นนะคะ ลองพื้นน้ำเต้านะคะ ว่าเราจะเอาสีอะไรนะคะ
ทำอะไรเขียนได้
จุ่มอย่างเงี้ย จุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ย โอเคไหม
ยังไง
เนี่ยทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ โอเคไหมเนี่ย อ่ะ
ทำตรงนี้ได้ไหมอะ
ได้ครับ ทำตรงไหนก็ได้ที่ เนี่ยทำไปเลยเนี่ย อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ แต่ว่ามือแมทอย่าโดนสีนะ เดี๋ยวมีเอา เอาแขนขึ้น อ่ะ อ่า โอเค อ่ะ อืม เดี๋ยวเฟิร์นจะทาสี สีอะไรดี ของเฟิร์นไม่มีแปรงแบบน้องนะคะ เฟิร์นก็จะใช้ฟองน้ำเก่าๆนะคะ เก่งมาก
หมดแล้วโอ้ยังไม่หมดอัมยาอยู่ไหนอะ
อัมจาอยู่ไหน ไปกินข้าวที่บ้านแม่
ทำไมไม่มา ไม่ทำตัวใหญ่
น้องสวยจังเลยลูก
มามีดู
ครับ
ดู ไม่ดูบนโต๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดได้โอเค
ตรงนี้
อันนี้ของน้องนะคะทุกคนเดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวให้น้องทาข้างล่างอ่ะไม่เป็นไรอ่ะน้องเอาอีกอันนึงไปอีกมาอีกอยู่ข้างนอก
ตัวใหญ่
ฮะ
มันตัวใหญ่
นี่ไปหยิบมีอย่างนี้อีก
ข้างไหน อยู่นี่
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องรอให้ข้างบนแห้งก่อนโอเค
อยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวน้องอ่ะน้องระบายเลยลูก
ยังไม่หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอลูก
อือฮึ
เฟิร์นใช้เปลี่ยนมาใช้แปรงนะคะเพราะว่าอันเล็กเราจะให้ย่านะคะเป็นของขวัญวันปีใหม่แล้วก็ อันลูกใหญ่นะคะก็จะให้คุณลุงนะคะสองลูกเพราะว่าเป็นเป็นน้ำเต้าของคุณลุงนะคะแต่อันนี้เป็นน้ำเต้าของย่านะคะทำง่าย
มันเอาหมดแล้ว
ๆครับ เดี๋ยวเราทำสองรอบนะคะ
ดู ไม่ดู
มันจะได้สวยๆนะคะ
มันเป็นพิง เดแม่แต่
ครับ อ่า น้อง ดูน้องสิคะอ่ะเดี๋ยวทำต่อให้ให้หมดเลยนะคะเราจะทาสีพื้นให้หมด
ไม่ดู
ครับ
ดูมาเมีย
<laughs>
ไอ้บ้าบ้า
บ้าเหรอ
ดูมีปากด้วย แห้งแห้งยังนะ
อันนี้แห้งแห้งแล้วแต่ว่าทาอีกรอบหนึ่ง
ตรงนี้แห้งยังนะ
แห้งแล้วแม่อย่าเอามาถูกสิลูก
ตรงนี้แห้งยังนะ
แห้งแล้วครับ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นจะมาเพ้นท์นะคะอันนี้ก็คือเพ้นท์ลองเพ้นท์ไปแล้วนะคะอันนึงก็ประมาณนี้นะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาทำอันใหญ่นะคะแปรงของเฟิร์นนะคะมันเก่ามากมันไม่คมนะคะเห็นไหมคะมันจะมีแบบมันไม่ค่อยตรงนะคะก็เดี๋ยวจะมาลองทำดูนะคะทุกคนเริ่มจากสีเขียวก่อนนะคะใบไม้ค่ะ สีก็เก่าจับตัวกันเป็นก้อน ทั้งนั้นเลยต้องให้ชัวร์ว่ามันแห้งแล้ว อาจจะไม่สวยมากนะคะเพราะว่าทำครั้งสุดท้ายนี่สิบปีที่แล้วนะคะ นี่ก็คือใบไม้นะคะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะเริ่มทำใบไม้แล้วก็ทำ ทำดอกไม้นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นจะลงดอกนะคะ ม่วงนะคะ ม่วงกับขาว
มันไม่อยากเรียบายด้วย
อยากระบายด้วยเหรอ
ทำไม มามีเก่ง
มันไม่เก่งเหรอลูก
อยากเอาไว้จ้ะ
เอาสีไว้เหรอลูก
ฮะ
สีไว้มันจะหมดแล้วเอาสีอื่นได้ไหม
อยากเอาเสืออันนี้
น้องจะทำอะไรอ่ะ น้องจะเอาไปทำอะไรอ่ะลูก
บอบบี้ บอบบี้ บอบบี้
ครับ
ไม่แห้ง
อือฮึ
บอบบี้ บอบบี้
ครับ
ทำไมแห้ง
แห้งแล้วเหรอ
ใช่ บอบบี้
ครับ
ทำไมแห้งอยู่
อ๋อแห้งแล้วเหรอลูก
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาข้าง
ออกแล้ว
เอาข้าง แห้งจับ
โอ้ไม่ได้แล้ว Добре.
ค่ะ นี่ก็เป็น ผลงานนะคะ ดูกลางคืนตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ อาจจะไม่สวย นี่นะคะ ก็ห่างหายวงการมานานนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยจะครบเท่าไหร่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาให้ เฟิร์นจะทำให้ครบทุกอันเลยนะคะ แล้วก็ เออ เดี๋ยวจะให้แจกนะคะ แจกแม่ย่า แจกคุณลุงเพื่อนบ้าน แล้วก็คุณอาน้องชายบาบ้าด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าที่ดีๆของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย